ข้าววันนี้แกงส้มมะรุม ใส่มะกอนิดหน่อย กอเหลือง ไข่มด ต้มปลาร้าหัวตาล
ไข่ต้มต้ม
ใช่ อร่อยไหมเล่า
เลย ยังไม่ได้กิน
ยกกินไปเลยปลาน่ะ ช้อนตักก็สิ กินเยอะๆเนื้อปลา ไข่มดนี่ไม่ได้ยำใส่อะไรหรอก ใส่น้ำมะขามเปียกไปเปรี้ยวหน่อยแล้ว อยากจะกินไม่ใช่เหรอไข่มดเนี่ย หรือไม่กินจะได้เก็บ
กิน
ฮะ
กิน
แล้วก็ไม่กินจะได้เก็บสิ
ไอ้คนนั้นบอกจะมาเอานะ
เออเรื่องของเขาเหอะอย่าไปยุ่งกับเขากินก็กินไป จะคนไหนก็ ต้มปลาร้าหัวตาลเนี่ยชิมสิเป็นยังไง ฝีมือตกหรือเปล่า เป็นไงเขาทาไหม
อร่อย
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะสวัสดีทุกคนจ้า วันนี้ต้มปลาร้าหัวตาลจ้า ก็หมูสามชั้น แล้วก็แกงส้ม มีไข่มด ต้มปลาร้าหัวตาลให้ยายกินส่วนเราจะกินแกงส้ม ผงปลาเนี่ยไม่กินเหรอ ผงปลาไว้ให้ฉันเหรอ
ไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็นก็ดีได้ไม่ต้องกิน